ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็ ผมลืมบอกเนื้อหาสำคัญไปนะก็คือตอนผมอัดคลิปอะคือผมเป็นอะไรไม่รู้คือผมลนมากเลยก็คือผมพูดไม่เก่งเลยก็คือแบบว่า ประมาณว่า ผมอะ โดนเขาเรียกว่าโดนสรุปเนื้อหาเอ้ยคือผมจะสรุปเนื้อหาของ คลิปเลยนะก็คือผมอะ โดนโจรอะโกงไปเว้ยแบบโกง APK เว้ยเออคือแบบบิดนั่นแหละ แล้วก็ คือโจรอะมีการแอบอ้างว่าแบบเป็นคนกลางเออเป็นคนกลางที่แบบ ก็พอมีชื่อเสียงในกลุ่มเลยแหละเออ แล้วก็เหตุการณ์นี้มันเกิดจากความสับเพร่าของผมด้วยครับก็ คือ ตอนนั้นอะผมไม่สบาย <laughs> เลยเหี้ย เออก็คือนั่นแหละเออก็คือโดนโกงก็คือโดนโกงมาแล้วนะเออก็ไปดูคลิปเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม Peeter_OG นะครับก็ คือยังไงอะ คือ เรื่องที่ผมเป็นไงอะ ปฏิ <laughs> อะไรวะ เขาเรียกว่าแบบที่ผมโดน <coughs> โดนโกงไปนะครับก็ จะเป็น <coughs> APK นะผม APK เอาไว้เปิดเซิร์ฟ GTA San นะที่ผมโดนโกงไป ขออภัยครับเมื่อกี้ไม่ตกไม่ตก <laughs> ก็ <coughs> ซึ่ง ผมดูทรงละ ไม่น่าจะได้คืนแล้วแหละเออก็ ผมก็จะมาเตือน <laughs> แบบเหมือนแบบเป็นอุทาหรณ์นะว่าแบบเออมันเป็นยังไงเออ ก็ คือผมก็ไม่รู้แหละว่าเนี่ยความหวังสุดท้ายผมก็คือคนที่ผมซื้อAPK เข้ามานะ ไม่รู้ว่าเขาจะแบบ เป็นเจ้าของแบบคนแรกก็เปล่านะถ้าเกิดเจอตัวเจ้าของคนแรกอะเออผมว่านั่นแหละมีสิทธิ์ได้คืนอยู่ นะ คือตอนเออเออเข้าเรื่องกันเถอะก็ <coughs> ทีแรกครับผม อะเรื่องราวนะสรุปเรื่องราวเลยคือทีแรกผมอะ ได้ประกาศโพสต์ขายลงไปในกลุ่มนะผมก็นี่แหละ แป๊บนึงนะ เอาเชี่ยเขาอนุมัติอันนี้กูแล้วเหรอ <laughs> มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนึงนะ นี่โพสต์ขายอันนี้เขาไม่ใช่อันนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ที่โพสต์ขายอันไหนวะ อันนี้เปล่าเอ้ยไม่ใช่อีก ไหนวะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ <coughs> นี่ใช่ปะ <coughs> เออนี่แหละถูกละ ทีแรกครับผม ประกาศขายไปไอตัวนี้นะขาย APK DX บวกใหม่500 บาท แถมฟรีอีก3ตัว นี่นะ ตามรูปครับ ก็คือแบบที่ผมขาย DX ใหม่ใช่ไหม APK ตัวนี้แหละ เออ แล้วแบบมันแถมฟรีอีก3เว้ย คือแบบมันมีอยู่ใน ID ไง เจ้าของเก่าเขาซื้อไปเยอะไง ก็คือแบบนี่ ดู โอ้โห 3ตัวแถมนะ แต้มสะสมที่เจ้าของเก่าเขาอันนี้อีกนะ โอ้โห เยอะ เยอะจริงแบบซื้อไปคือคุ้มอ่ะ เออ แล้ว โอ้โห มูลค่าผมบอกเลยนะ ถ้าแบบเป็นคนแบบเจ้าของ ID จริงๆอ่ะ ไอ้เชี่ย มันหลายพันนะเนี่ย พวกเนี้ย เออ ก็นี่เลย เนี่ยก็เขาก็แบบเม้นอะไรนะเพื่อนหนึ่งนะ ไอ้เชี่ยเม้นโจรอยู่ไหนวะ หาไม่เจอเลยสัตว์เลย เม้นโจรไว้หนึ่ง ไอ้เชี่ยไม่ใช่ หาเม้นโจรก่อน มันหาไงไม่รู้วะ <laughs> ที่มันมา อันนี้ที่ว่าจะซื้ออันหนึ่งอะ หาไม่เจอ คุยมันหายไปไหนไม่รู้วะเนี่ย ลบไปแล้วมั้ง ไม่น่าลบนะ แป๊บนึง มันไม่น่าจะลบหนีนะ ไอสัตว์ นึงนะ มันกดดูยังไงวะ <laughs> มันกดดูยังไงอะ แบบเม้นนั่นเก่าๆไม่เลย แป๊บนึง ผมเลื่อนไปดูเลยดีกว่า คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เออ คือ นั่นแหละ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนเลย ก็โดนบิดสดๆอะครับ ก็ความคิดเห็นทั้งหมด มันเห็นหมดไหมวะ ไอ้เชี่ย มันหายไปไหนวะ ไปดูไปดู สี่ความคิดเห็นก่อนหน้า นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว ก็ ทีแรกครับ แม่งดูมันมา อันนี้นะ เมนนะ ลดได้ไหม ลดอีกได้ไหม เออ นี่ผมก็แท็กชื่อมันคุยไปนะครับ <coughs> แชทหน่อย แอดไปละ นี่ ทีแรก ตอนมันแอดมานะครับ แป๊บนึงนะ ดูดิ แป๊บนึง เฟซนี้กู อันนี้ไม่ได้สินะ กดเข้าไม่ได้ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ แต่ว่าต้องใช้อีกเฟซนึงว่ะ แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวแบบผม ไอ้เหี้ยเอ้ย อีกเฟซนึงมันในมือถือผมเข้ากดเข้าไปดูปกมันให้นะ เดี๋ยวผม อินเสิร์ตปกเฟซมาให้ดูเลยนะ เออ นี่แหละก็คือจะเป็นปกของมันนะครับ เป็นปกเฟซมันอะ เออ ก็ อ่ะ คือผมจะอธิบายยังไงวะ เหตุการณ์ตอนนั้นอะ เออ คือ ผมตอนนั้นผมไม่สบายใช่ไหมล่ะ เออผมไม่สบาย แล้วแบบผมปวดหัวมากคือแบบเพิ่งเขียนสคริปต์เซิร์ฟเสร็จอะเออก็คือแบบไม่สบายปวดหัวมากแล้วก็ กำลังจะไปนอนด้วยผมก็ประกาศขายอันนี้ก็ประกาศมานานแล้วแหละประกาศเป็นวันแล้ว ก็คือมันแบบมีคนติดต่อมาไงคือไอ้เชี่ยเนี่ยมันติดต่อมา ตอนนั้นมันใช้ปกเนี่ยนะมันติดต่อมา เออแล้วแบบ ตอนนั้นคือผมก็มึนไงคือแบบปวดหัวไม่สบายมึนมากเจ็บหัวเลยแบบ ไอ้เชี่ยคือแบบตอนนั้นไม่มีสติเลยคือแบบจะล่วงจะล่วงอยู่แล้วอะ แล้วแบบอะไรวะมันเป็นอย่างเงี้ยเออไอ้เชี่ยคือกูโดนโดนโดนอย่างเงี้ยโดนเขาให้เลยอะเออไอ้เชี่ยมัน <sighs> มัน มันเอาแบบ มันไอ้เชี่ยมันไม่ใช่เลยคือมันบิดกูไอ้เชี่ย คือมันเป็นโจรนั่นแหละไอ้เชี่ยมันก็บิดกู นั่นคือ ที่เจ็บใจที่สุดเลยก็คือไอ้เชี่ยดูมันเล่น ไอ้สัตว์คามุยเหี้ยอะไรโอ้โหแม่งคาหมูส้นตีนเลยเนาะ คุย คือกูจะพูดอะไรก่อนหน้านี้กูลืมหมดละ คือผมว่ามันยังไงอะ มันไม่ควรจะแบบมาโกงคนอื่นเลยนะคือ คุณต้องเห็นใจคนอื่นด้วยเวยคือแบบ คือกว่าที่ผมจะได้ไอตัวเนี่ยไอ APK ไว้เปิดเซิร์ฟมาเนี่ย คือผมต้องแบบ เข้าใจว่าเด็กเด็กคนนึงอะคือต้องฟาร์มของในเกมขายทุกวันเว้ย คือแบบแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะตีสี่ตีห้าไอ้เหี้ยได้นอนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาฟาร์มต่อ เพื่อจะเก็บเงินมาซื้อ APK เอาไว้เปิดเซิร์ฟ GTA อะเออ แล้วคือมันบิดไปง่ายๆอย่างนี้แล้วแบบโอ้โหดูแม่งคือมันแบบ คือความรู้สึกมันยังไงวะ คือดูดิไอ้เชี่ยมันคามุยเนี่ยอารมณ์คือแบบ คือคนโดนบิดอะมันไม่มีอารมณ์มาเล่นด้วยมึงนะเว้ยไอ้เชี่ยคือมึงไม่สำนึกเลยอะไอ้เชี่ยคือแบบมึงทำมันไม่ใช่ครั้งแรกนะ คือดูจากเคสผมแล้วคือแบบมันไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอน นะคือ เหมือนแบบแป๊บนึงนะแอดมินกลุ่มเขาจะมีแบบปักหมุดไว้อยู่ด้วยว่าเขาไม่ได้รับงานแซมนานละ คือเหมือนมีคนโดนก่อนหน้าผมไปแล้วไง คือผมก็ยังไงคือผมเพิ่งกลับเข้ามาสู่แบบ วงการทำเซิร์ฟไง เออคือเพิ่งกลับมาสู่วงการทำเซิร์ฟไอ้เหี้ยผมก็ไม่ได้เข้ามาอ่าน <laughs> ไม่ค่อยได้เข้ามาอ่านด้วยนึง คือตอนนั้นก็คือแบบร้อนเงินแหละเออคือแบบ อยากจะเอาเงินไปอัพสเปคคอมไง เออสุดท้ายเป็นไงไม่ได้อัพครับ นะก็คือโดนเกรียนไปครับอืม ก็ ยังไงอะ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ นะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววะไอ้เชี่ย คือแม่งเสียดายของเว้ย เหี้ยเป็นคุณโดนเบียดคุณเป็นคุณแบบโดนไปอย่างเงี้ยคุณเสียดายของวะ ผมเสียดายนะเว้ย คือกว่าเราจะแบบได้มันแต่ละบาทไว้เชี่ยแบบ ก็จะซื้อได้คิดดูดิเด็กคนนึงก็แบบฟาร์มของทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะโอ้โห ก็มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากเลยครับ ก็ <laughs> กูจะปิดคลิปยังไงเดียววะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย คือยังไงวะ คือตอนเนี้ยมันไม่สามารถที่จะ แป๊บนึงนะมันไม่สามารถที่จะ กู้คืนได้แล้วนะเพราะแบบผมไม่ใช่เจ้าของ ID โดยตรงครับก็ นั่นแหละเขาคือเขามีกฎเกณฑ์อะไรของเขานั่นแหละแป๊บนึง เขาก็เขียนบอกนะตอนที่แบบ กำลังจะกดเปลี่ยนอีเมลอะไรเงี้ยเขาก็เขียนบอกไว้อยู่ว่ามันไม่สามารถกู้คืนได้นะ อีกอย่างหนึ่งก็ ID มือสองนะผมซื้อมาก็นั่นแหละ ก็ลำบากเลยแหละต้องหาคนที่เป็นเจ้าของ ID อ่ะคนแรกเลยนะที่เขาจะช่วยผมได้นะตอนเนี้ย ก็แค่นี้แหละครับก็ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ปิดคลิปเถอะไม่รู้จะปิดคลิปไงด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมให้ถึง 1,000 ซับเร็วๆนะ <laughs> ก็ ไอ้เหี้ยกูโดนเกลียนอย่างงี้กูไม่รู้จะทำคลิปยังไงเดี๋ยวไอ้เหี้ย คือแบบ เศร้าก็เศร้านะโกรธก็โกรธโอ้ คือแม่งมันสับสนไปหมดเลยอะไอ้เหี้ย เซิร์ฟแม่งที่กำลังจะทำเซิร์ฟแบบมา เขาเรียกไงคือผมตอนนี้คือผมเขียนสคริปต์แบบ เขียนสคริปต์เซิร์ฟแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเตรียมเปิดแล้วอะแต่ APK มาโดนเงี้ยโอ้โหเงินก็โดนบิดคอมก็ไม่ได้อัพสเปคไอ้เหี้ยปวดหัวว่ะไปละ See you again next time goodbye.